มีปัญหาต่อไปมาดูรัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยเอาทุกคนพิมพ์รัฐบาลไทย นะใครมาไม่ทันค่อยกอดูนะครับเพราะว่า เสียงฝนมาแล้ว น่าจะตกหนักนะครับพิมพ์รัฐบาลใบฟ้าเดี๋ยวฟังจากปากนะเพราะสูตรนี้มันเป็นสูตรรวมบนล่างนะครับสูตรรวมบนล่าง นะเห็นก่อนในห้องไลน์นะครับนะเพราะห้องไลน์อาจารย์ นะจะได้ลงพร้อมกันเพราะเอาไปลงทีไร มันมีมือดีนะมันมีสมาชิกหลายๆคน ที่ทำช่อง YouTube อยู่ก็ไปฝัง อาจารย์ลงไปยังไม่เอามาไลฟ์สดยังไม่มาลงเพจยังไม่มาลงกลุ่ม มันกระจายไปยัง YouTube ไปหมดแล้วและที่สำคัญไปกระจายในกลุ่มเฟซต่างๆเอ๊ะมันไปได้ยังไง นะเพราะนั้นมันก็สันนิษฐานนะ 100% ไม่ออกจากกลุ่มไลน์ในเมื่อ ไม่รักษาสิทธิ์นะครับก็จะได้เห็นพร้อมกัน นะเพราะฉะนั้น นะอาจารย์จะรู้ว่าตัวไหนเด่นนะหลักไหนก็จะวงกลมนะขนาดวงกลมประทับก็ยังกระจายไปนะเพราะนั้นก็จะลงชุด รวมนะก็คือฟังจากปากนะครับฟังจากปากตัวเด่นใครฟังจากปากนี่ ก็ร่ำรวยนะครับก็เอาไปวิ่งนะครับนะ ได้3ต่อ4ต่อเนี่ยก็ไปเล่นเถอะครับคนได้ตังค์นะไอ้วิ่งเนี่ยไม่พลาดนะครับตัวเด่น นะ ตัวเด่นนะเพิ่งจะไปหลักร้อยส่วนมากมันก็เป็นหลักสิบ นะหรือมาหลักหน่วยเรายังได้ตังค์นะครับเดี๋ยววันนี้เป็นตัวไหนทุกคนพิมพ์ใบฟ้า นะครับใบฟ้า นะแต่ก่อนคนยังไม่รู้หรอกว่าเป็นของอาจารย์ใบฟ้าอาจารย์น่าจะทำปี5051นะครับฝนตกครับฝนตก นะฝนตก นะฝนตก นะรีบให้นะครับเดี๋ยว ฝนมาฝนมาฝนตก ก็เลยรีบให้นะสงสัย ท่านประธานโชคลาภชุ่มฉ่ำให้แล้วมากับสายฝนนะครับนะ ใบฟ้านะครับรัฐบาลใบฟ้านะครับนะฝนตกหนักแล้วปามนี้เลยนะครับทุกคนโอ้ ฟังจากปากของอาจารย์นะครับฝนมาฟังทุกคนสังเกต ชุด3ตัว นะครับ2ก็คือเด่นบนนะครับ2คือเด่นบน0นะครับเด่นล่าง นะสังเกตนะแถวบนสังเกตชุด3ตัว นะอาจารย์ไม่ได้เอาชุดฟันนะเอาชุดรวม นะครับแต่ศูนย์แถวบนนี้สามารถมาล่างได้เพราะเป็นศูนย์นะครับนะ ชุดนี้เล่นบนล่างไปกลับ และฟังจากปากก็จะรู้ดูสังเกตแถวบน ก็จะรู้เลข3ตัวก็คือบน นะครับถ้าปล่อยไว้นานมีชนอาจจะดังนะครับนะเพราะนั้นทุกคนหาซื้อลอตเตอรี่ได้หมด นะครับ นะ ถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็แนะนำขอให้มีศูนย์ติดก็คือล่าง ถ้าซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย3ตัวนะครับก็ลุ้นเลขท้าย3ตัวหรือรางวัลที่1นะครับ อาจารย์ซื้อ ออกบนนี่ไม่ได้ตังค์นะ เพราะฉะนั้นต้องซื้อแถวว่าเป็นล่างนะครับคือ2ตัวล่างนะถ้าฟังจากปากนะถึงจะรู้เห็นเนาะ นะครับนะ สูตรใบฟ้านะครับเด่นบนเด่นล่างล่างเด่น0บนเด่น2นะครับตามนี้โอ้ฝนตก เห็นนะเนาะฟังจากปากเอานะครับประมาณนี้ฝนตกหนักนะครับ คงจะไม่ถึง6 โมงแล้วนะ <laughs> พอนัดสมาชิก6 โมงก็แชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับโอ้น่าจะแรงด้วยนะครับน่าจะแรงนะ น่าจะแรงนะครับ นะ มาเนี่ยนะครับมาเนี่ยเด่นทั้งสองหลักอาจารย์มั่นใจนะ มั่นใจเพราะนั้นเลขใน6หางของใบฟ้าเนี่ยอาจารย์จะซื้อลอตเตอรี่ทุกหาง นะครับจะซื้อทุกหางด้วย นะจะซื้อทุกหางด้วยนะครับ เลขท้ายเลข3ตัวก็คือแถว2นะมันเป็นบนนะครับแต่2มันคือเป็น20มันก็จะเป็นล่างได้ด้วยนะครับเป็นล่างได้ด้วยคือ0เนี่ย วันเมื่อกี้อาจารย์ให้3เนาะมัน ผันผวนไปเป็นหลักหน่วยของบนนะครับส่วนเด่นบนมันไปเป็นหลักร้อยแต่อาจารย์ก็บอกว่าของอาจารย์เด่นบนมันมี8กับ5แต่8อาจารย์ไม่ขอเอาขอ3แทน แหวกมายังไงก็ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นนะครับงวดนี้ นะ บนเนี่ยยังไงนะครับ เป็น2แน่นอนเหมาะสำหรับคนที่วิ่งนะครับวิ่งได้เลย นะครับวิ่งบน2นะวิ่งล่าง0นะครับฟังจากปากเอานะ ถ้าลงไปแล้วเนี่ยอาจไม่รู้แต่จะลงได้ก็ต่อเมื่อวันที่25เนาะ คือเขาเปิด ครบวงจรไปแล้วนะครับ25ก็ประมาณวันพุธ25วันพฤหัส26หวยเหลืออีก2อาทิตย์นะครับนาน นะครับหวยออกเดือนหน้านะ วันที่1นะ อาจารย์ปล่อยเร็วมันตอนนี้19เนาะ16 17 18 19 3วันนะครับอาจารย์ปล่อยไปก่อนนะไม่รู้จะไปชนใครหรือใครจะมาชนเราเราไม่รู้เพราะอาจารย์ยังไม่ได้รู้ว่าติดตามว่าเขาให้กันหรือยังนะครับเพราะนั้นให้ไปก่อน นะครับเพราะนั้นก็ เล่นทุกตัวนะครับในส่วนของใบฟ้านะครับ